สวัสดีครับพี่น้องครับ ห่างหายไปโดนกับบักมี่น้อยอีสานแอ๊บแบ๊ว กับแนวทางลาวพัฒนา เอาคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของคำชะโนดวังนาคินทร์ครับ เป็นเลขปู่ย่าเพิ่นให้มา ลาวพัฒนา 27 พฤศจิกาเด้อ ติดเบิ้ลหามตอง 1830 ครับ 1830 วิ่งรูด 1 กัน 0 สองตัวมี 12 15 04 07 สามตัว 784 และ 063 ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้อง เอาโชคดีกับวันลอยกระทงครับ